เอาจะนอนอยู่นี่แหละสมมุติว่าอ้ายเราเข้าห้องน้ำไปซะเฮ็ดจังได
เข้าห้องน้ำก็เปิดประตูไว้นี่แหล้วอย่าเข้าก็เข้าบ่ได้หายผู้ใด
โว้ เข้าห้องน้ำก็ให้ เราก็ถ่ายอยู่หน้าประตูเท่านั้นนะ ต้องให้ค่อยเป็นค่อยไป ให้มันมีพร้อมกันบัดเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้
คือสิซำนี้แหละสบุญเอ้ย
เด้อก็ได้ขึ้นกับบุญวาสนาซุมเจ้าได้นะเฮาเว้าบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ <laughs> แม่นว่าอ้าย
โดย
คือเพิ่นเว้าได้เฮาเฮ็ดจังไดได้แบบนั้นได้นี่นะ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC เบิดสู่สู่สุคนพ่อและแม่ป้าและลุงเอื้อยและอ้ายเนาะที่อยู่ทางต่างประเทศ หรือว่าอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ประเทศลาวของเฮาเนาะทักทายกับสบายดีทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย วันนี้ทางสบุญก็ได้เข้ามาที่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้าเนาะ เข้ามาหาทางไออาจเนาะโดยถนนหนทางกับป้าโทไว้พี่น้องเอ้ยว่าสิลงมาหาเรา สองมื้อผ่านมาแล้วแต่ลงมาบ่ได้เนาะ ฝนตก ตลอดเลยไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางหนีมาบ่ได้เนาะต้องปีนขึ้นอยู่เทิงๆคุณเอารถมาจอดอยู่พี่ รถมาตามที่ว่าเขาเคยมาในทางถนนหนทางนี่มาบ่ได้เลยไว้พี่น้องเอ้ย คือว่าสุดยอดเนาะ ฟ้าวันนี้ทางศูนย์ก็มี ไอ้ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้ามาหาทางไอ้อาจเนาะโดยแต่ว่าทาง ศูนย์ได้โทรหาทางอ้ายเพิ่นคือบ่ฮับเลยพี่น้องเลย เป็นหยังเนาะเนาะ ไปสิโทรถามว่าถนนหนทางเป็นจังใดพอไปพอมาได้อยู่บ่ แต่โทรจังใดก็บ่ฮับ แต่วันนี้ทางเฮาก็ได้เสี่ยงเข้ามาเลยมื้อนี้เนาะเพราะว่าตั้งใจสิเข้ามาสองมื้อแล้วแต่ก็ บ่ได้เข้ามาให้พี่น้องเลย เห็นความที่ว่าฝนตกสามมื้อสามคืนนี่มื้อที่สี่หรือว่า หาสิหยุดตกแล้วก็มีเห็นหน้าแดดแน่ บ่ฮู้ว่าตอนบ่ายสิลงมาอีกคือเก่าหรือบ่เนาะโดย ปะอยู่บ่อยู่กะไปบ่ คือสิอยู่อยู่ดอกเนาะคือว่า เขาสิไปทางใดฝนตกฝนดินแบบนี้ ทางป้าโธ อันตรายอีดีพ่อพี่น้องเลย ในหน้าตกก็ สุดเด้งเลย เสียงก็สิเบาๆในเด้อเพราะไม้มันเปิดบ่ขึ้น ป้าดงเลย จะเป็นจังไดไม้ก็นอกแล้วบ่เนาะ เปิดจังไดก็บ่ขึ้น อ๋อโธ่ ตลอดสายเลยเฮ้ยพี่น้องเลย โอ้ คือว่าได้หนาฝน หนาฝนหนาหน้า ฤดูฝนเนาะ <laughs> สิมีหลายอ้ายเยอะล่มนี่เนาะเบิ่งของรถเพิ่น ป้า โหดโหดเฮ้ยพี่น้องเลย โอ้ ให้หน้าตกตะกร้าเพิ่น จุดเด่นเลย อยู่บ่ บาทนี่ ขนาดเขายานี่ก็ยังสิล่ม เชิญมาเขาเจ้าชีวจัก แต่เมินแท้นี่ อันตรายอันตราย เซ็ตบาทนี่ ทั้งพี่ก็เห็นแต่เกิบ ทั้งพุ่นก็เห็นแต่เกิบบาทนี่ อาด อาด อยู่บ่ อ้าว เสียงน้องอยู่พี่เสียงเอื้อยอยู่พี่ เอ้าไปห้างอันนี้คือ <laughs> พี่ประตูตะบูตะมองพักแท้นี่สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยกำลังเข้ามาเมื่อกี้นี่นั่ง
โอ้ย นอนอยู่พี่เด้อบ่
ลงมาแต่มื้อวันอาทิตย์พูน
นี่ตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์ ก็สิฮอดอาทิตย์หนึ่งเลยเนาะ อ๋อ สบายเลยบัดนี้
หนทางพี่เนาะเข้าในบ้านจึงบ่ได้
ผลึกอีดีฉันจะถึงข่าวอยู่ใช่ใช่
หนึ่งอยู่ในประเด็นก็หนึ่งอยู่นอกก็มันควันแล้วก็หนึ่งอยู่นอกแล้วก็เมื่อยแล้วมันก็ไกลมันก็ อันได้ข้างบ่เข้าแล้วก็นั่งเผาอยู่นั่นแหละไก่กับพิลึกพิลั่มบ่สินั่งก็มีอยู่นี่
โอ
บ่จักน่าเฮ็ดเลยนะผ้าหน้าพ้นสิเฮ็ดจังได
้
เมื่อยแล้วน้ำเฮ็ดคอกไก่ก็เมื่อย
มัน ใหญ่ออกมาลงมาลุมพี่เบิดเลยเครื่องของ
โอ้ยเบิ่งหน่อยพุ่น ไก่ก็บ่นั่ง
คือปิดประตูตะบูตะมอมทั้งนี้ก็ปิดทั้งนั้นก็ปิดว่ะใช่ไหม
ไก่เข้ามา
โอ้ โดยสบายดีไอ้
ชูนไปแล้วก็บินขึ้นนั่น
สูงก็บินขึ้น
บินขึ้น
โดย
มันบ่ได้เกลือได้เกลืออยู่
สมอสิมีอยู่คิดว่าบ่อยู่
บ่ได้ไปรับจ้างสองมื้อแล้วเมื่อวานนี่เมื่อวานก็ว่า ไปวัดบ่
เนาะเปื้อนนี่ดีพ่อพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนดินนี่ ป้าว่าสิมาบ่ได้เด้อ้ายเอ้ยกินนี่
โดย
ก็บ่ได้
ไก่เฮาไก่เจ้าบ่นี่นะ
ไก่เอื้อยนะ
เออ
เหยียบเข่าเขาเลยนี่
เหยียบเข่าเพิ่นนี่เพิ่นหายแน่เนาะ
เหยียบเข่ากับเพื่อนลงไปแล้วในน้ำ อยากเฮ็ด เอาผ้ามาครอบสิค้างไว้ซะมันก็ยังบ่มีแฮงอยู่
ไว้อาจบ่อยู่บ่ว่าโทรคือบ่รับ นอนในพากันนอนบ่มาสมอยสิมีอยู่อ่ะ ป้าโธ
ปิดประตูไก่มันขึ้นไปตอดเข่า
สูงเสียงยังขึ้นได้เนาะ
ซูซี่อันนี้ได้ไก่ก็ชุด
ป้าโธเบิ่ง ป้าโตนี่มันเหยียบต้นข้าวเพิ่นนะ
มันจ่อยนะก็บ่จ่อยนี่แม่เอาไปขายเพิ่น มันจ่อย
ช่วงนี้อันมันมีตัวใหญ่นะเฮาก็ขายน้ำเนาะแล้วก็หน้าอันบิด
บ่ได้แล้วจะจ่อยนะ
หน้าอันว่าหน้าให้หน้าหน้าจังซื้อมาเลี้ยงต่ออีก
เลี้ยงแล้วก็ไปขายก็นี่ก็ยา
แต่ว่าเลี้ยงไก่นี่เพิ่นต้องมีขอบเขตแล้วก็มี หม่องขังหม่องมันเอาไว้ส่วนของไผของมัน ที่ด้านนี่บ่มี หม่องไผหม่องมันโลดบ่มีหม่องอยู่บาดนี้ สินั่งอยู่ตารางก็นั่งบ่ได้ให้ยังมีอยู่บ่อ้าย
คนได้สมุนยานะตำเลยเด้
บ่มีให้ก็มีขี่มันแหละ
เออไปเสียกนั่งเนาะมันมีขี่สิ
บานอยู่
แต่เจ้าของยังบ่อยากนั่ง
หมายมันนอนก็บ่ได้ฝนตกมันก็มีหมองลอย
แม่น แล้วว่าเฮ็ดของมันต่างหาก
แหละเฮ็ดคอกก็เมื่อยเฮ็ดคอกก็ มันก็นอนเป็นยามมื้อแลงนั่นแหละ ยามมื้อแลงก็ให้หานอนทั่วที่
เอาดีเอานี่แหละ ปล่อยเพิ่นก่อน
เออแม่นดีแหละ
เฮ็ด อีกคอกก็เที่ยวเฮ็ดแต่คอกไก่
โอ้ย พอมีไก่ก็เที่ยวเฮ็ดคอกไก่นะเนาะ
นั่นก็บ่แล้วแหละ
เฮ็ดจังได๋เฮาเลี้ยงเพิ่นมันได้เนาะอ้ายเนาะ
อยู่เฮือนตัวนั้นก็เฮ็ดแล้วแล้วดีแล้วปิดไว้เรียบร้อยเลยบ้างมานี่เพื่อสิเฮ็ดแล้วอันใดก็มันก็ยาก มันบ่แม่นธรรมดาจังได๋จังไปหารับจ้างจังได๋เฮ็ดคอกไก่กินก็หาก็ว่าเฮ็ดแล้วเนาะ
มันต้อง
บ่แล้วจัง
เสียสละอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว
อยู่เฮือนตัวน้อยอยู่มันแล้วแล้วคอกไก่เรียบร้อยเนี่ยเพื่อสิเฮ็ดแล้วคอกไก่เพื่อสิเฮ็ดแล้ว
เข้ามารถป้าเกือบล้มเมื่อกี้นี่อยู่ค่ะ มือนี่ดีเฮ้ยพี่น้องเลย
มาทางนี้ไต่กันหน้านี่มา
มุดดังลิ้นเลยอ้ายมุดหลายหลาย
ไต่กันหน้า
มาผู้เดียววะ
สองผู้ทั้งคนน่ะคุยเวียกอยู่ มาคนเดียวบ่ได้หรอกขับรถย่างมาเท่านั้นแล้วนะ
เนาะในบ่อนนั้นบ่อนเถียงว่าลิลี่ฮะ
อ๋อถู
คือว่าเป็นนั่นอีกคนทางเนาะคือจังว่า ไปสบายเลยเขา
หนึ่งอยู่ใช่ก็แม่เข้านะจะว่านะหนึ่งอยู่ไหนผู้
ไหน
อ๋อเบิ่งดูหัน
ไปนึ่งนะฮะไปให้คุใส่หัวบัดนี้
นานย่านอยู่บ่เจ้าก็ย่านให้อ่ะโอ้ย
อ้าวบ่ย่านสิได้เนาะเว้านะมันกัด
เออขอโทษเด้อ
มาในนี่กันเทื่อฝนตกแห้งบัดเฮาบ่ดังพื้นมันบ่ควัน
น้ำยังสาดนะสลายนะน้ำกินบ่
น้ำพ้นละตุงไว้ถ้ากินถ้าใช้นะ
เวลาต้มนู่นต้มนี่
โดย
เอาจะนอนอยู่นี่แหละสมมุติว่าอ้ายเราเข้าห้องน้ำไปซะเฮ็ดจังได
เข้าห้องน้ำก็เปิดประตูไว้นี่แหละอย่าเข้าก็ค้าบ่ได้หายผู้ใด
โว้เข้าห้องน้ำก็ให้ล้างเราก็ถ่ายอยู่หน้าประตูเท่านั้นนะ
เปิดประตูเบิดมือเบิดเว้นบ่เคยปิด
เออ
แต่นอนอยู่เทิงก็เปิดเบิดมือเบิดเว้น
ว่าแหละ
กลางคืนก็บ่ได้ปิดข่อยนอนห้องนี่ก็เปิดไว้ตลอดก็บ่ได้ปิดจักเทื่อประตูห้อง
เนาะ มันเปื้อนเปื้อว่าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีน้ำหมองนางดินนางหัวเด้
ข่อยอยากลงบ่ข่อยอยากลงข่อยบ่ปิดดอกข่อยหั่น นอนใช้ข่อยก็บ่ปิดมันนอนสองคนเนาะประตูอันเดียวปะสิบัดหมู่อยากลงปะสิก็กแกก
เออ นั่นแหละ
บ่เห็นแก่ตัวปานนั้นดอกข่อยน่ะก็เปิดไว้แล้วจำเป็นเลยได้
ยืนอยู่นี่ระแวงรถอายเลยเฮานะ
บ่มีดอกมันเบิดแล้ว
บ่มีแล้วสบุญเลย
บ่มีหรอบ่
ฉีดยาเลย
บ่นานนะเด่นได้ห้องตัวนั้นกะ
ก็เพิ่นโหดล้นแล้วมื้อนั้น
แม่ก็เผามือน่ะซุ้มไผ่ของห้าเผาเบิดเลยลื้อออกเบิดเลยหยังก็บ่ได้มีให้นั่นน่ะ
เพิ่นล้นแล้ว
เฮาต้องขุดคลองอันนี้ขุดคลองมันให้น้ำมันไดเข้าพูดบ่ให้น้ำไดเข้านี่ตารางนี่
เฮ็ดแล้วบ่ได้มีแต่ว่ามันมีขี้ไก่เนี่ยฮะ
น้ำมันกระเด็นเข้าได้สบุญมันบ่ได้ไหลเข้าได้มันกระเด็นมันตกลงพื้นแล้วมันกระเด็นเข้า
แม่น ต้องมีคลองมันไดลงไปพุ่น
เฮือนมันมีซานมีเซินมีเกยมีเกมันก็ได้แล้วมันก็บ่มีวันสุดบ่งอยคนก็มีตู้เฮือนเก่า
โอ้ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนาะเห็นมีเกยกัน
หาก็สินั่งเทิง
<laughs> น้อยเนาะ
มันบ่มีเกยมีหยังก็อยู่ยาก
แน่
เปียกมันเปียกมัน
ต้องให้ค่อยเป็นค่อยไป ให้มันมีพร้อมกันบัดเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้
โอ้ ยคือสิซำนี้แหละสะบุญเอ้ยเฮาก็
เด้อก็ได้ขึ้นกับบุญวาสนาซุมเจ้าได้นะเฮาเว้าบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
มีซำนี้ซำนี้ก็ยัง
<laughs> แม่นบ่อ้าย
โดย
เป็นบุญแหละแหละ
คือเพิ่นเว้าได้เฮาเฮ็ดจังไดได้แบบนั้นได้นี่นะ
ซำนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วแหละ ถือว่าบุญใหญ่มหาศาลแหละจะได้ซำนี้ เกือบมันสิบ่ได้พุ่นแหละจักสิ้เป็นได้ก็บ่ฮู้คือกัน
โอ โดด
เป็นแนวนี้
แบบหน้าเพิ่นแบบซี่ ใครอยู่เพิ่นบ่ให้มันลงไปเหยียบเขาเพิ่นกะ
เขาก็บ่มักเว้าปานใดดอกเขาก็ได้มัก
ถ้าคือทางบ้านเฮานี่บ่ได้แล้วทางบ้านเฮานี่
เขาก็เบิ่งสภาพเฮาคือกันแหละคนมันก็บ่เรียกกระดอดอก
โอ้ทางบ้านคงไม่มาเลย
มันต้องมีอยากให้บ่มื่นดอก
มันต้องเล่นร้ายอย่างทำงานกัทนานะ
เลย
สบายดี มาผู้เดียวบ่เราอ่ะโว้มาผู้เดียวก็ย่างมาแล้วอ่ะขณะขี่รถจักรยังบ่กล้าขี่มาแล้วเหรอนะ
ถ้าเอาอันนี้
ไม่เปิดไล่อยู่บ่
คือสิได้แล้วมั้ง
ไม่นอกละ
มันเริ่มล้วนมาเลยแต่ละอัน
ไม่ว่าแล้วมันเฒ่ามันโออะไรเนาะ คือคนเฮานี่แหละ
อยู่การใส่งานมัน
แม่น คนเฮาก็เฒ่าแต่มีเจ็บมีป่วยบ่ว่าแต่เฒ่าแหละ ผู้วัยรุ่นก็คือกันนั่นแหละ เนาะ
ได้แล้วไปจะลองมึงบ่
ไปเนาะ ส่วนนายเราไปนั่งดินอยู่โฮมต้นข้อก่อน จักเป็นจังไดใน ญาติเลยระแวงเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นบ่
แน่น มึงดีได้เอ้ยล่มได้
ใจเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ย เขามีไก่มีกาวสิต้องมันทำความสะอาดเนาะ
เออน่ะคนเป็นต้องสะอาด
น่ะฝนน่ะแดงไปพี่น้องเอ้ยมาแตวิทตกใจว่าทองเมคิดว่าเพิ่นบ่อยู่ เอื้อยเสียงเอื้อยอยู่บ่งนึงเสียงน้องอยู่บ่งนึง
บ่ นึกว่าบ่อยู่
คิดว่าบ่อยู่
มันมีจะไปใกล้เลยนะฮะ
เป็นหยัง
ทางแตน
เอ้า หางแตนหันมาขึ้นนั่งอยู่นี่แท้ซะ
นั่งอยู่นี่ก็ได้อยู่
เพิ่นบ่ตอดบ่
อ๋อน่ะแม่น
เออแสดงว่าเพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะ
เพิ่นบ่ตอดจังใดเฮาก็ขอไปพุ่นเด้อ
ไปพุ่นแล้วเจ้าเด้อ
เฮาก็ <laughs> ขอโทษหลายๆเพิ่นบ่ตอดก็ย่านั่นแหละก็ย่าเฮาบ่เชื่อใจปานใดตัวนี้ เนาะ
บ่มั่นใจปานใดเนาะ
เราเชื่อใจแต่สบุญบ่เชื่อใจ
บ่ได้บ่นิ้วเบาอันใส่มาก็มานั่งอยู่นี่ประจำนะ
เอาอันนั้นปกไว้บ่
ก็บ่รบกวนเพิ่นก็ย่า
เนี่ยหรอกติ
แม่น
เออเพิ่น
เราใหญ่ลงไปนอนอยู่รุมได้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เจ้านอนอยู่พี่เจ้าบัดนี้
โดย
นอนหลังของไผของมันเลย แต่เวลาเจ้าของน้ำและ
เพิ่นเปิดประตูไว้ เพิ่นบ่ได้ปิดประตู
อ๋อ
ได้ทำสบาย
ยามมันค่ำมันคืน เวลาเรานอนไปเคาะประตูพอดี
บ่
แล้วก็บ่ได้ล็อกหรอวะ
บ่เพิ่นบ่ได้ล็อก
ไปอยู่นั่นน่ะเนาะ ยันไว้ลงไปนอนอยู่พุ่น
บ่แลเพิ่นเปิดไว้ตลอดดอกเพิ่นบ่เคยล็อก
ตามรักนี่อ่ะได้นอนอยู่ดุมพี่ว่านั่นเนาะเรา
ขึ้นยากลงยาก
แม่นขึ้นยากลงยากบัดผู้หันมันนอนอยู่ดุมบาดนี่
เพิ่นจะอยู่เฝ้าหม้อข้าวหม้อแกงเพิ่น
เออ
สะดวกทำครัวเพิ่น
ขอหมูหมูแกง
อยู่ลูกเขาหนึ่งน้ำเพิ่นแหละ
สะดวกสบายติ
โดย
อ่ะอันนี้ก็ขึ้นกับความมักความมันนา
แม่น
มักของไผของมันเนาะ คือว่าอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ของกินขึ้นกับผู้มักนี่แหละของเราอยู่ผู้อูตามใจผู้นอนบ่
อืม
จักจังใดสบุญก็เว้าบ่เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย อยากเว้าก็เว้าบ่เป็นคือเพิ่น กินข้าวกินน้ำเด้อบ่อ้ายมื้อนี้
กินแล้ว
อ้ายยังกินมื้อนี้
กินข้าวกับไข่พะโล้
ข้าวกับไข่พะโล้
ไข่เค็มนะ
โอ
ต้มเค็มบ้านเราเอิ้นก็คือคนเอิ้นไข่พะโล้
้ อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นไข่พะโล้เนาะ แต่ว่าน่ะเอิ้นว่าต้มเค็ม
โดย
หันหวาน
หึ
ต้มเค็มหันหวานติ
ต้มเค็มน่ะหวานไม่ใช่ <laughs> จักจังได๋
เออ ว่าชื่อว่าต้มเค็มมันแต่ว่าบัดกินนี่หวานจ้อย
หวานจ่อย
แม่น
อืม
ไผไปซื้อเจ้าบ่
กินอยู่ในบ้านหมดเลยทุกคน
เอาเจ้ากินอยู่ในบ้านพุ่น
โดย
เอาเจ้าย่างไปบ่
ไปแต่เมื่อวานนี่ ไปแล้วไปเขาไปสายโทรศัพท์ฝนตกแต่ก็บ่ได้ออกมา
ไปเมื่อวานนี่
นอนอยู่ในบ้าน
หากนมาพี่เลย
แล้วก็มามื้อเช้า
เอาเจ้านอนก็พาอยู่ในบ้าน
เออ
นอนเฮือน เอื้อยฮักเอื้อยแพง เอื้อยฮักเอื้อยแพงเพิ่น
นอนอยู่พุ่นฝนตกมาบ่ได้
ฝนตกแห้ง เมื่อคืนนี่
มาบ่ได้
บ้านน่ะ
อันนี้ก็ทางเฮาก็ว่าสิลงมาหาอ้ายเราสองมื้อแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยตกตั้งแต่ก่อนสิเข้าพรรษาอีกตกมื้อเข้าพรรษาก็ตกจนไปลงสบาทเฮาให้ทางว่าทงมีลงคนเดียว
แม่น มื้อนี้ก็แต่เช้าพุ่นเนาะ
แต่เช้าแล้วก็ดีว่าเพิ่นหยุดได้นี่แต่บ่หยุดนี่ยังสิยากนี่
อันแล้วบัดพออัน แม่น
เนาะ
เข้าไปก็ตอนเข้าไป2 โมงแล้ว เข้าไปสายโทรศัพท์
อืม
ฉากไว้พุ่นเด้อบ่โทรศัพท์คือเอามาแล้ว
โดย
โทรศัพท์ยังอยู่พุ่นอยู่บ่
อยู่พุ่น
โอ้ จังพ้องว่า
มาเรื่องก็กลับเข้าไปเอาอีกติซั่นนี่
ให้เพิ่นเอามาส่งให้
โอ้
หนูว่าอ้ายกลับเข้าไปส่งอีกถ้าสิเข้ากับพ่อมเฮาก็ได้
เนาะ
ไกลบ่เฮือนเพิ่น
อยู่โคกโพทะเล
โอ้
บ่แต่เฮือนสร้างยูนนะ
เฮือนใกล้เฮือนช่างโยนพุ่นแล้วเนาะ
โดย เฮือนหลังเดียวกันนั่นแหละ
โอ้เฮือนหลังนั้นบ่
กับแม่เฒ่าจังโยนเป็นเอื้อยฮักของเอื้อยนี่นะ
โอ
เพิ่นนับ้ถือเป็นเอื้อยฮักเอื้อยแพง
ปะ ก็บ่ได้ใกล้ปานใดเด้นี่บ่ไกลนึง สิฮอดปากทางเลย
ไกลๆอยู่
เออกำสิขึ้นไปเอาก็ขึ้นพ่อหมอก็ได้
ขึ้นพร้อมเฮาก็ได้ยามสิขึ้นไปเอา
บ่ให้เพิ่นเอามาให้
ให้เพิ่นเอามาให้ พอดีทางเฮาก็ มี เวียกกับอ้ายหน่อยหนึงรถโทรหารถบ่รับเนาะ
แม่น
เด้ออ้ายเราบ่อยู่บ่ว่าเข้ามาสมอไอ้สมีอยู่ ได้บ่มั่นใจปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย
นึกว่านี้ไปแล้วนะติ
วันนี้เดี๋ยว
วันนี้เนาะเราว่ามันเด็กน้อยเนาะอ้ายเนาะ
เออวันนี้ดอก
เรื่องตัวนี้
เออ
คือว่าหั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยไผบ่ฮู้ไผเนาะ
แม่น
เรื่องตัวนี้จิตใจ เฮ้ยว่าได้กะยาวให้พี่น้องไอ้บ่เว้าดีกว่า วันนี้ก็เข้ามาหาทางอ้ายเพิ่น มีทางเอื้อยเพิ่นให้เข้ามาหาเนาะ
โดย
ให้เข้ามาเบิ่งอ้ายก่อนเย็นว่าอ้ายบ่อยู่ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าโทรบ่ติดบ่รับมันนะติดอยู่แต่บ่รับจะได้อ้ายเราไปแล้วบ่แหละแต่ว่ามันบ่แม่นนิสัยของอ้ายอาจนะว่าแต่เก่าเราก็ต้องบอกนะแต่ว่า
แม่น แม่น
มั่นใจแน่บ่มั่นใจแน่ ได้บอกว่าทองมีเจ้าถ่ายอยู่รถเด้อว่าสิเข้าย่างเข้ามา เข้ามาเบิ่งแบบประตูมันอัดตะบูตะม่อมนะบาดนี่
ไก่เดี๋ยวสมมุติไก่มันขึ้นไปตอดข้าวสาร
อืม เออ
โอ้ย เลยบ่มั่นใจบัดนี้เด้อเอิ้นเบิ่ง เอิ้นในอาจผู้หนึงเฮ้อผู้หนึงเฮ้อทางนี้บัดนี้
<laughs>
ว้า อย่างเงี้ย เสียงคนหลังเลยอ่ะ ตัวเอาแล้วสิออกมานั่งอยู่รุมกับบ่เป็นตานั่งเนาะ
เปื้อนเนาะ
แม่
เปื้อนขี้ไก่ขี้กาให้พี่น้องเลย
ต้องหลีกให้เพิ่นเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจเพิ่นนะสมมุติ เพราะว่าไก่ก็มันบ่มีหม้องอยู่เนาะฝนตกลิ้นนี่เนาะเปียกมัน้ชื้นเราก็ต้องปล่อยให้เพิ่นอยู่ในเตียงในหยังก็ให้เพิ่นอยู่
โอ ย แม่น
เราก็ลบขึ้นไปอยู่เทิงเรือนก่อน
โอ้ย
โดย
ให้เพิ่นอยู่ตารางเนาะ
โดย
เฮาหันบอกแม่ในเฮือนหันถ้าว่าเลี้ยงไก่นะเฮาให้เพิ่นเฮ็ดคอกต่างหากเลยเพราะว่ายามเฮาขึ้นมาแต่ลำไห้ลำหน้าเฮาเห็นขี้ไก่เนี่ยเฮาแบบมันแบบบ่มักเฮานะ
บอกก็มันเปื้อน
แบบมันเปื้อน
มันนั่นน่ะ
แบบเบิ่งเลยคือบ่สะอาดหูสะอาดตานะแม่เราก็มักเลี้ยงไก่อยู่แต่ว่าเราสิเฮ็ดอยู่เถียงเก่าเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังอะนะ แต่ว่าก็อัน เรื่องความที่ว่ามักขึ้นกับผู้มักนั่นแหละตัวนี้ก็ บางคนก็เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเพิ่นก็แพงในโตเนาะ
แม่น
ก็คือว่าอะไรไปพี่น้องเอ้ย
ว่าไผเด้เฮาเคยเลี้ยงตะกี้เฮาก็ยังแพงว่า
บ่ แม่น ตะกี้นี่ก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พันธุ์เฮานะไก่พันธุ์ไก่ตีนะ
อืม
โดย
โตละ1,000 2,000 บาท บัดมันไปแบบบ่ได้สั่งบ่ได้ล่าโลด
อืม
อืม
บ่อยากเลี้ยงเลยบาดนี้
บ่ อยากเลี้ยงฮอดไก่เลยเดี๋ยวนี้
ยามสงกรานต์เนี่ยไก่บ่ได้เป็นหยังนะอ้ายไก่ 4-5 ตัวเขาเจ้ามาอยากได้ตัวละ
ช่ วงสงกรานต์พอดีแหล้ว
1,500 อยากซื้อ่นำเฮานะ
เพราะว่าไก 7 ตัวพุ่นจะ7-8 ตัวนะ
แม่น
เขาลักไปเลยบ่
บ่
บ่ได้รักแหละ
ย่างมาซักงอกย่างมาซักงอกเลยแบบบ่มีสาเหตุ
โอ
ช่วง
้
เลย
สงกรานต์นะ
มันเป็นห่าบ่ต้อง
แม่น แม่นถึกห้ามั้ง
ช่วงนั้นนะสงกรานต์ช่วงร้อนๆเนาะ
แม่นช่วงสงกรานต์พอดีกำลังสิเล่นสงกรานต์พอดีแหละ
แม่นมื้อนั่นแหละมื้อ10มื้อเฮาส่งเนาะ
เพื่ออัน3มื้อจบสงกรานต์เบิดพอดีเลยไก่น่ะ
เบิดเลย พระเจ้าให้ตัวละ 1,500 ตัวละ 1,000 บาทเนาะ
เออ กับ
ก็บ่ขาย
กับแพงเด้กับบ่ขายเพราะว่าเอาลุงเราให้เด้ให้เพิ่นเอาให้
ลุงอยู่ทางตลาดลุงเอาให้
อืม
ตั้งแต่หันมาโดด ย่านมันเป็นเนี่ยมันได้เป็นภาพติดตาเดี๋ยวบ่เลี้ยงเลยบาดนี้ ยันเป็นคือเก่าแน่ได้เนาะเนาะเจ้าเนาะบัดเนาะอย่ามาหา
บ่เป็นหยัง
ยับอันนั้น
เฮาพี่เด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ยับเข้าไปพุ่นผู้
อย่ามาหาเฮาพี่อ้าย
เดี๋ยวก็วิทย์แล้วสะบุญ
ฮะ
เออ
เดี๋ยวก็วิทย์แล้ว
เกะ
โอ้เพื่อชีวิต
โอ้น่ะห่านเจ้าว่ามันบ่ตอบบ่มันบินมาหา
บ่
บ่
เจ้าเลย
มันบินมาหาหังบินมาหาหัง
บ่ตอดบ่ตอด นี่เพิ่นเข้าหังเพิ่นนั่นเด้
เขากำลังคิดว่าไว้อ่านยังใช้เสื้อสีแดงใช้ประตูยังใช้สียัง
อืม อืมเนาะ
ก็ ข่อยว่าลืมว่าข่อยใส่เสื้อสีแดง
อ้ายอาจบ่เจ็ดก่อนเด้
เพราะข่อยกำลังสิว่าอาจว่าอ้ายใส่เสื้อสีแดงซ้ำว่ะ
บ่เพิ่นบ่
มันง่วงมือแขนเสื้อเจ้าของก็สีแดงคือกัน
พัดสิถือคำโบราณเพิ่นว่าเด้ นกเข้าถูกนกเข้าเด้
เออ นั่นแหละ
เพิ่นก็สิบ่ดื้อปานใดดอกนี่นะเบิ่งนี่คำแน่ว่าดื้อแน่นี่
บ่ ตอดมันก็นั่นได้เนาะ
มื้อนั้นก็ผู้ข้าก็นั่งอยู่นี่เพิ่นก็บินเข้าบินออกอยู่นี่
เออ
ใช่ก็นั่งอยู่นี่บ่าวนิวก็นั่งอยู่นี่
เฮ็ดได้จังเห็นตอนแรก
เห็นแม่มันบินออกมาบ่
บ่าวพัดไซเห็นแม่มันบินออกมา
เออ ก็เลยเบิ่งชอบเบิ่งบ่เห็นทางเพิ่นอยู่หั่น
โดย
เนาะ โดย มื้อนี้ก็ทางเฮาก็มีเวียกหน่อยหนึงก็ไปอ้ายเพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย กลับมาหาเนาะ ผู้ใด แต่ว่าคลิปนี้ก็สิโจะส่ำนี้ก่อนเนาะ คุยโอ้ลมกับอ้ายเราก่อน จะจังใดก็จังไปพุ้น พ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเข้ามา อยากเข้ามาหาสองมื้อแล้ว ทางเอื้อยเราให้เข้ามาเนาะ
แม่น
แต่ว่าเข้ามาบ่ได้อีดี โอ้ ฝนก็ตกแบบบ่หยุดบ่หย่อนเลย แล้ววันนี้กะว่าถ้าว่ามาเบิ่งปากทาง กะสิมาบ่ได้กะจังเลย
มานี่ได้กินนี่ แต่ถอยหน้าถอยหลังอยู่บ่องกันนี่ บ่อนเพิ่นถอกกันนั่นเลย
มือแซวๆ อะ สุดยอดเขาอะ เขาเจ้าดินขี้ตมมาค่ะ อยู่หม่องต้นไม้ หม่องใกล้
บ่อนนั้นเขาถอกดินกับขยับลงมาหน่อยหนึงนะ
โดย
มันอยากอันนั้นเด้ ว่านะ
มื้อวานนี้ตอนฝนหยุดตกหั้นเห็นรถแล่นเข้ามา คิดว่าเป็นรถสาวบุญ
สีนี่บ่
สีนี่เลย
เออ
นั่นแม่นรถไผ
รถคนในบ้าน
แล่นมาพี้บ่
เพิ่นเข้าในเลยบ่
ผู้ข้านอนอยู่ในเปลอยู่ในบ้าน
โอ้
ก็มีอยู่ มันโฟร์วินเพิ่นเข้าไปมื้อนั้น
เออ แม่นนะ เพิ่นเข้าได้เด้อซั่นเนาะ
สีเดียวกับรถสาวบุญนี่กัน
โฟร์วินบ่
เออ
เจ้าได้โฟร์ยังบ่ตรงนี้
บ่วิน
โฟร์บ่วิน
แม่น โฟร์บ่วิน
โฟร์บ่วิน โฟร์ขายขี้ตม
โฟร์บ่วิน
โฟร์บ่วินเนาะเจ้าเนาะ
เออ
แต่หาเงินหาคำก่อนเฮากะตัวนี้ จังว่ากัน
แม่น บางใดมันยากก็จอดไว้ซั่นแหละ ผู้ไกลๆ เพิ่นน่ะก็ย่างมา
ได้ส่ำนี้ถือว่าสาธุแล้วเฮากะ
โอ้
เนาะ หรือว่าสุดไปพักน้ำแห้ง กว่าสิได้นี่กะ
สุดติ่งเพิ่นว่าติ
สุดติ่งเลย <laughs> บ่คือหม่องเล่นถั่วดินก็สุดเลยนะ เบิดเท่านี้ล่ะ บ่มีติ่งต่อละ พาสันบ่ต้องมี
โดย
เนาะ คลิปนี้กะสิส่ำนี้ก่อน ให้พี่น้องเอ้ยนั่งโอ้ลมกับอ้ายเราสักหน่อย เดี๋ยวเฮากะจังว่ากันเนาะ คลิปต่อไป
โดย
โอ้ย หน่อยเนาะ
โดย
<laughs> โดยค่อยแท้ บ่ได้กินข้าวอันเช้าเกี่ยวเที่ยงแล้วเหรอ
เออ
เนาะ ป้าซัน คลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆ เด้อเนาะ ไปแล้วเนาะ สบายดี
โดย
โอ้ย